เชื้อรานะครับ ต้นเหตุยางหน้าตายจริงหรือไม่นะครับ
เมื่อพูดถึงยางเปลือกแห้งหรือยางหน้าตายครับถ้าไม่มีอะไรเข้าไปกระตุ้นมันเลยเนี่ยหรือไม่มีพฤติกรรมการกรีดที่หักโหมกรีดผ่าแล้งหรือไม่กรีดเลยก็ได้แล้วปล่อยยางปลูกไป10 ปี12 ปีปลูกไปไม่กรีดเลยก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราไปกรีดครับนะครับ
ครับ
โดยธรรมชาติเขาก็มีอาการเปลือกแห้งอยู่แล้วบางต้นนะปีละ 1% เมื่ออายุมากขึ้นฮะโดยธรรมชาติเขาก็จะมีต้นที่เปลือกแห้งหน้าตายไม่มีน้ำยางอ่ะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ก่อนมันมีหลายปัจจัยมากเลยเป็นตัวทำให้เร่งปฏิกิริยายางหน้าตายให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโอเคแหละตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วคราวนี้
ครับ ครับ ครับ
ความเข้าใจแบบที่2ควรจะเข้าใจด้วยว่าความผิดปกติที่มันเกิดกับต้นยางและทำให้ยางหน้าตายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความผิดปกติของเซลล์
Okay.
มันเป็นเรื่องของตัวใครตัวมันต้นใครต้นมันนะครับให้เข้าใจเป็นอันที่2ก่อนแล้วนอกจากในเรื่องของความผิดปกติของเซลล์แล้วเนี่ยมันมีอะไรล่ะที่เป็นปัจจัยเร่ง
อืม
นะครับมันมีอะไรที่เป็นปัจจัยเร่งครับหนึ่งเลยคือเรื่องของธาตุอาหาร ถ้าขาดธาตุอาหารเนี่ยต้นยางมันก็เครียดนะเครียดมันก็ไม่ผลิตน้ำยางครับแต่เมื่อไหร่ที่ว่าเราปล่อยมันสักปี2ปีให้มันคือพักมันไม่กรีดมันเดี๋ยวมันก็จะเริ่มคือมันมีใบยางร่วงลงมาไงพ่อหมอใบยางร่วงลงมากลายเป็นปุ๋ยหมักกลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยธาตุอาหารมันก็เริ่มกลับมาสู่ดินย่อยสลายกลับมาสู่ดินหรือเราใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปหรือเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีลงไปฮะมันก็เริ่มมีธาตุอาหารที่มันขาดกลับสู่ดินแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มฟื้นตัวเองกลับมาให้น้ำยางได้เหมือนเดิม
เร็วขึ้น ครับ
นะบางท่านน่ะบอกว่าเอ๊ะยางหน้าตายหยุดกรีดไป2ปีพอไปกรีดใหม่ก็กลับมาไหลฮะเนี่ยลักษณะนี้คือขาดธาตุอาหารกลับมาไหลได้เนี่ยแปลว่าขาดธาตุอาหารแต่ไอ้ที่แบบกลับไม่กลับมาไหลเนี่ยอันเนี้ยเป็นที่เซลล์ปัจจัยเร่งต่อไปครับคือในเรื่องของพฤติกรรมชาวสวน โอ้โหหลายอย่างมาก
กรีดเข้าแกลนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการที่กรีดไม่ดูแลเขานะครับอันนี้ข้อแรกข้อที่สองคือกรีดหักโหมกรีดหักโหมยังไงอ่ะ
กรีดหักโหมเนี่ย
สอยหัวสอยล่างนะครับกรีดสามกรีดสี่นี่ใช่ไหมครับ
กรีดหักโหมเนี่ย
อืม
แบ่งเป็น3อย่างอย่างแรกใบร่วงแล้วก็ยังกรีดใบร่วงหมดต้นแล้วก็กรีดต่อเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ากรีดหักโหมอันที่2ก็คือกรีดไม่พักอันที่3คืออยากได้น้ำยางมากเหลือเกินกรีดมนกรีดล่างกรีดเส้นทางการไหลของน้ำยางนี่เยอะเหลือเกิน
เขาเรียกเป็นขั้นบันได
อันนี้แหละกรีดหักโหม3อย่างเนี้ย
ยังมีอีกนะใช่ไหมยังมีอีกอย่างนึงไงใช้ยาเร่ง
อันนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่เลยครับพ่อหมอแต่เราคงห้ามอะไรไม่ได้หรอกเราพูดไปก็เท่านั้นคือ
เห็นเขาได้เยอะ
มีทั้งเกษตรกรที่ใช้โดยตั้งใจนะรู้
ครับ
ตั้งใจใช้เลยกับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่รู้
ไม่รู้อ่า
ใช้โดยไม่รู้ตัวก็จะมีเนี่ยและอันนี้คือพฤติกรรมตัวเร่งนะครับ
ครับ
นี่แหละมองจากรูปเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยแหละคือทั้งหมดเลยที่ทำให้
คือต้นเหตุนะครับ
ใช่
อืมตรงนี้เนาะ
ใช่
ครับผม
คราวนี้หัวข้อเขาบอกว่าแล้วเชื้อราเนี่ยมันเป็นต้นเหตุยางหน้าตายจริงหรือไม่ฮะฟันธงตรงนี้ครับว่า ไม่จริง
จริงเหรอ
ไม่จริง เพราะว่าเชื้อราเขาอยู่ทุกที่ในสวนยางท่านอยู่แล้ว มีทั้งเชื้อราชนิดดี มีทั้งเชื้อราชนิดร้าย มีอยู่แล้วครับ เชื้อรา ดังนั้นถ้าเขาเป็นต้นเหตุอ่ะ ผมบอกตรงนี้เลย สวนยางท่านไม่เหลือ เชื้อราไม่ใช่ต้นเหตุของยางหน้าตาย
อืมครับผม
ครับ